ภูมิเจ้าที่สถาน ปู่ย่าตายายที่รักษา ปู่นาคาย่านาคี ปู่นาคาย่านาคี ที่มาเฝ้า
ใครมาเคาะอะไรป๊อกป๊อกแป๊กแป๊ก
เนี่ย
มาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใครใครเคาะอะไรป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กโอ้
เอ้า แม่กระดิ่ง
นี่
กระดิ่งไอ้ไข่เอ้ย โอ้ย
รถนี่
ดีใจแห้งอัน เอฟซีเพิ่นซื้อรถมาฝากไอ้ไข่เด้อน้องแม่มอบให้รถให้ไอ้ไข่นะมักบ่
แกะได้บ่ล่ะพ่อ
เออมอบมอบไปก่อน
แกะเลยให้เข็มเพิ่นเลย นี่จ้ะ
แกะออกไปหน่อย
ให้เพิ่นเล่นเลยนะ เอฟ ซี
ได้รถนำ
นะ ทุกคน
ไม่รู้ทำอะไร เสียงดัง
เพิ่นเพิ่นเปิดเพลงไทยเด้อ
แป๊กแป๊กไม่รู้อะไร
พ่อบาทมันเปิดเพลง โอ้ได้รถดำยางงามเลยตรงนี้
งาม
งามคักงามคัก
อืม
โอ้ผมได้รถแล้วผมได้รถแล้วโอ้ย
ได้แล้วได้รถแล้ว อันนี้คุณเจจี้เด้อ
โอ ผมผมดีใจมากเลย
โอ้
ผมดีใจมากเลยผมดีใจมาก
ดีใจดีใจ นี่
ดีใจ
เลย
ก็ดีใจนะ
ให้ผมมา โอ้ผมดีใจมากเลย ได้ของเล่นแล้ว
ดำ
ได้แล้ว
ถูกใจผมมากถูกใจผมมาก
โอ้ยดีใจนะคุณเนาะ
โอ้ ยผมถูกใจผมมาก ผมชอบผมชอบผม
โอ้
ชอบอย่างนี้ผมชอบอย่างนี้
เดียวกัน
ผมชอบนะ ผมชอบ ผมชอบ ผมอยากได้นานแล้ว
โอ้ดีใจนำเด้อ
ผมอยากได้นานแล้ว
งามบ่
ผมชอบผมชอบผมชอบ
ชอบมาก
ชอบ ชอบมากเลยผมชอบ ผมชอบมาก
อยากได้อีกบ่ล่ะรถอ่ะ
โอ้
ถ้าอยากได้หลายๆคันบ่ยากเด้บอกโชคเด้อ
ผมชอบ ผมชอบ
ให้บอกโชค
ก็ผมให้แล้วไง ผมให้ตั้งโอ้ยให้ซ้อนกันเลยอ่ะผมยังให้ซ้อนกันเลย
ถามได้พ่อมาถามนำกันแน่
ไอ้กุมารทอง
นั่นเห็นบ่พ่อมาแล้วอู
โอ้ยกุมารทองเสียงนะ
้ หึ อู้ยพ่อมัน จังหวะดีแต่ให้พ่อถามเลย
ผมให้แล้ว
เป็นไรกุมารทองนะจำจำพ่อได้ไหม
จำพ่อได้ไหม
ตามาใช่ไหม
ลอง ลองพูดสิพ่อชื่ออะไร
ตามมาใช่ไหม
เดี๋ยว
ตาตามมา ตาไปมาหาผมนะ
ก็นั่นแหละเคยมาหาอยู่แต่ก่อนนะว่าชื่อกุมารทองนะ ก็ได้ที่มีกุมารทองอยู่องค์หนึ่ง ที่ฝันเห็นนั่นน่ะ
นั่นแหละ
นี่ยังมาพูดด้วยนะ จำพ่อยำยงได้ไหม
ได
ทำไมไม่บอกล่ะ
้
ปิดบังพ่อทำไม
อืม
ก็พ่อไม่มาหาผม
โอ้ก็มาทุกวันทำความสะอาดเห็นมา
โอ้
ดูแล
ก็ไม่พ่อไม่มาขอ
พ่อ
ไม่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 ต้องขอหรอกนะก็ฝันเห็นบ้าง
พ่อไม่มาขอผม
ก็มารักษาอยู่เดี๋ยวดูดิทำตามอะไรให้
อืม
ตั้งแต่นั้นมาเงียบหายไปเลยเออพอดีลำพลมาก็รู้สึกใจเลย
โอ้ยมาแล้วพ่อโอ้ยขอบคุณพ่อมากๆเลย
ขอผมนะ
ไม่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 ต้องขอก็มาขอแล้วก็บอกให้ตรงๆไป
โอ้
จะตอบยังไง
เออเมื่อเมื่อตอนมาก็บอกถูกแล้วแต่ตีปัญหาไม่แตกเอง
พ่อไม่ขอผม
โอ
แต่ว่าทีมาสองคนอ่ะสองคนสองคนอ่ะ
้
ก็ตีไปสองสี่ ก็ที่เราเรียกออกสองหนึ่งอ่ะ
ก็พ่อไม่บอกไม่ขอผม
ไม่ว่าไม่ได้มามาแล้วก็พูดกันได้ตรงนี้
พ่อ
อย่าบอกให้ตรงตัวนะมันเสียนะ
ก็นั่นแหละพ่อมาทำความสะอาดมาทำหนทางทำเข้ามา
นั่นแหละก็รักษามาตั้งแต่นั้นมาหลายปี เงียบจน จะนั่งภาวนาเนาะใครจะมาบ้างเนาะมาเยี่ยมมาเยือนไม่มีใครมาต้น ใหม่ๆโอ้ยมาเต็มเต็มเต็มป่าเนี่ย
ก็มาขอผมผมก็ให้ไป
ตอนสมัยโควิดน่ะ
ผมก็ให้ไป
อืมแต่ก่อนคนเต็มเนาะพ่อเนาะ
เต็มมาเนี่ยตอนนั้นโควิดพศอะไรนะ
ผมให้ไป
ห้าเก้าหกสิบ
ครับ
ตอนนั้นแหละ วันที่ยี่สิบเอ็ดส่งไลน์ไปยี่สิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดมาเลยคนมาเต็มเดือนหนึ่ง
ก็ผมให้พ่อไป ก็ผม
พอดีไอ้คนที่มาอยากจะทำอยากจะทำทาง อำเภอเขา ห้ามเนาะโควิดจะมาให้ติดกันก็จะระยะกันมา
ครับ
เออตอนโควิดหายไปนะเงียบไม่มีใครอยากมาทำเลยมีทรงมีอะไรอยากจะทำมามาให้ทำก็โกรธกลับโกรธกลับ
อืม
บอกเจ้าหน้าที่ก็เข้มงวดโควิด
โอ
เขาไม่ไม่ฟังเจ้าหน้าที่ทางการเขาห้าม
้ ครับ
สมัยโรคระบาดเนาะ
ครับ
เออเวลาเขาไม่ห้ามมันไม่มีใครมาเลยเออพอดีดูดูดูกันตั้งมาพฤษภาเนาะ
ครับ
เห็นเพื่อนเขาเห็นคลิปก็บอกว่ามีคนมาทำเขาดูคลิป เราก็ดูเออเราก็เคยดูคลิปคลิปว่าเอออัมพลอัมพล
ครับพ่อ
แล้วมาทางไหนมาอัมพลเนี่ย
มาจากอำเภอแคนดงพ่อ
วัดอะไร
จังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ใช่บุรีรัมย์
รู้จักภาษาบุรีรัมย์ไม่ ไม่เป็นด้วยบ่เป็นกลุ่มเนาะ
เป็นกลุ่ม
เมื่อกุศรินนะเนาะ
ครับ
มีกลุ่ม
โอ้ยพอดีละพ่อได้ถามพอดีเลยถามโชคให้ เอฟ ซี หน่อยพ่อ
ไม่ไม่ ก็ถามนั่นแหละแต่ตรงนี้เรา พูด เรื่องไอ้ ป่าตรงนี้มัน ก็พูดพูดยังไม่ตรง ก็บ้านลำดวน
ครับ
อยู่ตำบลทม
ครับ
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ก็เคยพูดออกมามาบ้านทมบ้านทมไม่ใช่ตรงนี้มันตำบลทม
อ๋อตำบลทม
อัน บ้านลำดวน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
อืม
ก็ตอนตอนพูดไอ้ตอนนั้นก็พูดว่าบ้านทมบ้านทม
บ้านลำดวนตำบลทม
ครับ ครับบ้านลำดวน
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ใช่
โอ้ พ่ออยู่บ้านนี้บ้านลำดวน
บ้าน มาตรงนี้นะบ้านลุงนะมองเห็นอยู่ใกล้กันนั่น
อ๋อ
มาดูแลตอนนั้นเมื่อปีที่แล้วนะคอหัก คอหักมาเห็นอุ้ยสมเพชเนาะแต่ตกมาไม่จุกไม่ไม่หักไม่อะไรธรรมดา
อืม ไอ้ไข่
เลยโต
ไอ้ไข่กุมารทองฟังเด้อพ่อมาดูแลให้จน
อืม ตอนนั้นคอหักครั้งหนึ่ง
จะต้องให้โชคพ่อเด้
อืม อืมมาก็โตนี่โตได้อยู่
ก็ผมให้
เอาเอาเหล็กมาด้ามตอนนี้ไม่หัก
ก็ผมให้
เออให้เลยทุกวันนี้ให้เลย
เอาให้เลยเอา
ผมให้
พ่อขอเลยเอาพ่อมาขอเลย
เอาเอามามาเรียกอะไรอ่ะนั่งให้คุยกันก่อนไม่ได้คุยกันนานเนี่ยเอา
ก็ผม ก็ผมให้ ผมให้ไป ผมให้ไป หกศูนย์สาม มศูนย์หกก็ผมให้
สามศูนย์หกออกตรงไหนสามศูนย์หก
ผมให้แล้วก็มาอีก
เออมาอีกตอนนั้นผ่านไปแล้วไม่ต้องพูดพูดไอ้งวดใหม่วันที่หนึ่งเนี่ย
ก็มาอีกผมก็ให้ที่แล้วมาผมก็ให้
ให้อะไรเราไม่รู้เลย
ผมก็ให้ผมให้ คน คนไม่เอาเฉยๆผมให้
ใครไม่เอาเฉยๆมันก็ต้องเอาให้ก็ต้องเอา
ผมให้ผมยังชี้นิ้วให้
ให้เลขอะไรใช่มาก็ให้อะไร
ผมบอกว่าผู้ชายมาคนหนึ่งผู้หญิงมาสองคนผมบอก
นั่นนั้นผ่านไปแล้วนั้นเข้าใจเข้าใจอ่ยู่
ใช ผ่านไปแล้วผมก็ให้
เข้าใจแล้วเขาจะงวด
ของงวดนี้
งวดสิบหก ไอ้งวดวันที่หนึ่งเนี้ย
ไข่ให้พ่อถาม
กันวันที่หนึ่งเนี้ย
อ่านี่
วันที่หนึ่งเหรอ
วันที่หนึ่งสิงหาเนี่ย
จะเอา
เอาสิ
ตรงๆเลย
ตรงๆเลย
ผม
ใจชื่อชื่อบาคุกลันนะ
ไม่เสียหรอก ไม่เสียหรอก
ไอ้ทำภูมิภูมิมันชื่ออะไร ภูมิเจ้าที่ภูมิมันชื่ออะไร
เจ้าชี้ตายายนู่น
แล้วตายายชื่ออะไร
ตายายนู่น
นั่นเลยชื่ออะไรบอกได้ไหมประมาณ
อุ้ยตายายชื่อภาษาเขมร
นั่นชื่ออะไร
ชื่อภาษาเขมร
ชาเขมร ชาเขมรชาเขมร
ใช่ครับภาษา
นั่นน่ะเขมรชื่ออะไรก็บอกชื่อสิภูอะไร
ผมพูดไม่ชัดผมพูดไม่เป็นนะ
โอ้ยเรียนจบสูงๆนะพูดไม่เป็น
ผมพูดไม่เป็น
เออพูดไม่เป็นนี่ ว่าพูดไม่เป็นเป็นโลกโลกนี้ก็ไม่เป็น
ผมพูดไม่เป็น
แกล้งวะ
ผมพูดไม่เป็น
แกล้งวะแกล้งแกล้งไม่เป็นหรอ
ผมพูดไม่เป็นครับผมพูดไม่เป็น
จริงบอก
ครับ
เอามาบอกมาหวยอยู่ที่หนึ่งเราออกเลขอะไร
เดี๋ยวผมจะ บอกกับ อันแดงๆนะเดี๋ยวผมจะบอกกับอันแดงๆนะ
เออนั่นแดงๆนี่หรอบอก นี่น่ะ
ใช่ ผมจะบอกกับอันแดงๆนะ
บอก บอกออกจากปากเลยไม่ได้มันไม่ต้องเขย่าอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
เขียนเขียนให้เลยไม่ได้เลยไอ้ไข่
เขียนให้ไหมล่ะ
จะให้อันแด
เขียนน่ะ
ง
เขียนให้หน่อยสิเอาเขียน
เอา
ๆผมเขียนหนังสือไม่เป็นครับ
อุ้ยไม่เป็นยับบอกว่า
ลองลองเขียนดู
สูนะจบวิชามาแล้ว
ผมเขียนไม่สวยครับผมเขียนไม่สวย
แกล้ง
ผมเขียนไม่สวยครับ ผมจะให้อันแดงๆนะครับ
ตอนนั้นกุมารตอนนั้นส่งมาจาก จาก บ้าน บ้านละ
ครับ
มาเข้ากุมารมาเข้าชื่ออะไรมากุมารชื่อเดชอะไรเดชเดช ใช่ไหม
ผมชื่อกุมารทองน้อยครับ
รู้ กุมารทองนะรู้ได้จากกุมารทอง
กุมารทองน้อยครับ
เออรู้แล้วกุมารทองเคยฝันเห็นอยู่
ครับผม
พ่อพ่อถามให้เขียนเลขเลยไป
เขียนเลขเลยเหรอ
อืมเขียนเลขเลย
ไม่จบอาจารย์เนี่ยอาจารย์เอามาเลี้ยงอยู่ในป่านี้ไว้
จะให้ผมเขียนเลข
เขียนสวยก็ไม่เป็นไรไอ้ไข่กุมารทองไม่สวยก็ได้ไปลองลองลากดูเอา
จบอาจารย์แล้ว ไม่สวยไม่เป็นไรไม่ว่าว่าไม่ได้
มันจะเป็นเลขอะไร
เลขได้เอาลง
อะ
ผมจะให้อันแดงๆจะให้
แต่อยากให้เขียนดู
อยากให้เขียนเพราะว่า
เรามันก็ต้องเป็นบ้างอะไรไม่เป็นได้ยังไง
ผมจะเขียนยังไง ผมเขียน
เอาลองเขียนดู
เอาลองลองลอง
ลองเอาลองดูหน่อยอะ
เอาลองลอง
เผื่อมันเป็นตัวเลข
เดี๋ยวนี้
ผมเขียนไม่เป็นครับผมจะให้อันแดงๆนะครับ
ยกมือได้ไหมล่ะ
ผมจะให้อันแดงๆครับเดี๋ยวจะเอาไม่เป็นอีกไม่ถูกอีก
เขย่าเอา
เออเอาแดงแดงก็แดงแดงอะ
จะให้อันแดงๆนะครับ
เอาลองเขย่าดูสิ
ครับผม
เออเขย่าดูเอาลองเลย
เอา แดงแดงก็แดงแดง
เอาเลยกุมารทอง
อ๋อเพิ่น ไอ้ไข่กุมารทองคือให้เซียมซี่เข่าตามหลังสองงวดตอนนั้นเพิ่นให้สามศูนย์หก
นั่นเลย ทุกงวดนั่นแหละขอให้มันตรง ขอให้มันแม่นปังปัง
ครับผมจะให้อย่างนี้นะครับ
เอาเลยเอาเลย
อ่ะ
อย่างนี้นะครับ
เอาเลยเอาเลย มา
จะยกสูงๆยังไงครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอีกยังไม่รู้ อีก เอาเออ
อ้าวพ่อได้เลขไหนหมายแรก
หนึ่ง
หมายเลขหนึ่งอ้าวโอเคหมายเลขหนึ่งมาแล้ว โอ้พ่อเหมือน ดีมีพ่อมาถามนะโชคดีจริง หมายเลขหนึ่งนะครับมาแล้วนะครับ
มาแล้วเลย มาแล้วอีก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 ยัง เอาละอ่า
หมายที่สองพ่อ
เจ็ด
หมายเลขเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดมาแล้วนะครับ เอาแม่นๆเด้อไข่กุมารทองอย่าตัวกันเด้ออย่าตัวลูกตัวหลานเด้อบัดนี้ เอาแม่นๆหมายที่สามพ่อ
ห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้านะครับท่านผู้ชมนะครับเซียมซีเอาสองตัวโอ้พ่อขอดีนะพ่อไหม
เอาสองตัว เอาสองตัว
อย่าลืมนะ
ไม่ลืม
อย่าลืมนะ
ไม่ลืม
หนึ่งเจ็ดห้านะครับหนึ่งเจ็ดห้า
ไอ้คน
อย่าลืมนะ
เคยลืมหมดถ้าลืมก็ทิ้งไม่ได้ดูแลหรอก
ที ทีนี้พ่อได้สองตัว
เอาเอามาสองตัว
เอาสองตัวเอา
หัวมีหางบ้างนะครับ
อะไรมีหัวมีหางอะไร
ต้องมีหัวบ้างนะครับ
หัวอะไร
ถ้าอย่างนี้ มันวนเข้ามามันจะเป็นอะไรครับ
เจ็ด
มันวนเข้ามา
เอาวนก็เป็นเจ็ดหนึ่งก็เป็นเจ็ด
กลมกลม มันจะเป็นอะไรครับ
กลมๆเป็นศูนย์
เป็นศูนย์ศูนย์
ใช่ไหม กลมๆนั้นเป็นศูนย์นี่ ใช่ไหม ใช่เนาะเอาขยับสองตัวเอาสองตัวก่อน
เอา
ค่อยพูดกัน
พ่อขอ
วันนี้พูดกันสามทุ่มเลย
เล่นหยอกกันเลยทีนี้เอ้า
คนอยู่ประจำจะไปกลัวอะไร
พ่ออยู่ประจำ
เจ้าถิ่นเหมือนกัน
ครับ
เป็นคนที่ไหนอ่ะเอา
อ่ะสองตัว หนึ่งเจ็ดห้านะครับหนึ่งเจ็ดห้า
ไม่
ทีนี้สองตัว ทำไมพ่อถามร่างไอ้ไข่กุมารทองแล้วทำให้เลย
ผม
สองตัวนะครับ
กันเคยฟันเห็นอยู่ไอ้เลขเก้า
หมายเลขเก้าอ่ะโอเคนะครับหมายเลขเก้า
ดูแล้วดูแล้ว
ดูอีกหมายหนึ่งนะครับสองตัว
อย่าลืมนะครับ
ไม่ลืม ถ้าลืมก็ทิ้งไปแล้วมึง
พ่อมาดูแลเองเนาะตลอดเลย
ถ้ามันตีลังกาลงมามันจะเป็นอะไรครับ
เลขหกเลขหก
เก้ากับหกนะครับอ่ะ
เก้าหกลงมาเลขศูนย์ปังเลยงวดนี้
พ่อถามเลย
ท้าทายเลยเอา วันนี้มีศูนย์ ท้าทายกับกุมารทองนะ แรงๆหน่อยโอ้ยแห้งไปได้หมดเนาะเออมาอีกอีก
ผมไม่ได้กินขนมครับ
อ๋อกินน้ำหวานน้ำลายแดงแล้วนี่ต้องกินอะไรมากมาย
ทำไมไม่มีแรงครับ
เออ
อ้าวออกมาแล้ว
เก้าศูนย์แน่นอน
เออ
เอ้า
ศูนย์
ไหม
เก้าศูนย์
ว่ามีศูนย์ เจอกันเจอกันแน่นอน
หนึ่งเจ็ดห้ากับเก้าศูนย์
มาทอง
ปังแน่ๆพ่อโอ้พ่อยิ้มเลย พ่อยิ้มเลย
รู้ว่ามีศูนย์ก็ศูนย์มาจริงๆ
พ่อถามมึงว่าให้จริงบ่มาแท้บ่ ตัวลูกตัวหลานบ่ถามให้คักบ่นี่
จริงไหม
ก็ผมเคยให้ มันพลาดไหมครับ มาทีไรผมให้
นั่นแหละก็ต้อง มันก็ต้องถามกันล่ะ
เข้าทุกครั้งใช่ไหมครับ
รู้แล้วแหละต้องถามกันเพื่อความแน่นอนไง ไม่ใช่ไป ดูเฉพาะตรงนี้นะมันทั่วโลกอ่ะใช่ไหม รู้ว่าทั่วโลกนะดังทั่วโลกอ่ะ
ครับผม
ทานตรงนี้อ่ะ
อย่าลืมร่างผมนะครับอย่าลืมร่างนะครับ
ไม่ลื มเคยลืมบ่
อย่าลืมร่างนะครับ
โอ้พ่อเรามาดูแลให้จน
ถ้าลืมเคยมาดูเลยบอกบักปันกวาดอ่ะ เคยมีใครมาบ้านอ่ะ
อืม
แต่มาไม่ค่อยคุยหรอกตามตามมาไม่ค่อยคุยแต่กวาดเงียบเฉยไม่ได้ขออะไรหรอก
พ่อพ่อซื้อหยังก่อพ่อ พ่อซื้อหยัง
ชื่อยันยง
พ่อยันยงอยู่บ้านลำดวนเนาะพ่อยันยงอยู่นี่ต่อไปได้เอื้อนพ่อมาถาม
ลำดวน ไม่บ้านมาก็เห็นป้ายแต่ยันยงหรือบ้านตรง
อ๋อยันยง
มาจากนู้นมาก็เห็นป้ายยันยงได้
โอเคพ่อโอเคอู้ยโชคดี
ส่วนมากมาไม่ตรงเวลาก็ไม่เห็น ก็คืนนี้มันเกี่ยวยากอะไรดูแลวัวด้วย
โอ้พอดีเลยเนาะพ่อ
ถ้ามาก็มาตอนประมาณ ห้าโมงตรงเวลานี้
อืม
ว่าง
ไอ้ไข่กุมารทองต้องให้โชคพ่อนะพ่อมาดูแลทำความสะอาด
ไม่ไม่ไม่การการการไปใช้ยาไม่ต้องไปขายเราเรียกกุมารทองเลย
กุมารทอง
กุมารทองเลย
โอ้พ่อให้เรียกกุมารทองเลย
กุมารทองกุมารทองอยู่ในนี่
ผมชื่อไอ้ไข่กุมารทองครับ
มีอยู่องค์หนึ่งเทพ กุมารทองเทพ ที่เข้าไปนู่นพระอยู่เข้าไปตอนนั้น
อืม
ต่อไป ต่อไปยัง ตอนนั้น พระถูกวันที่สี่ สี่ใบ
อืม
ทีนี้ ได้เงินนั้นอ่ะ เอาไปให้ ร้านทองกับครอบ ครอบแล้ววิญญาณเข้าร่างไม่ได้ มันบอกโชคไม่ได้มันเข้าพูดไม่ได้
ครับ
แต่อาจารย์อาจารย์นี่ก็เรียนสูงอยู่แต่ว่าไม่เข้าใจเรื่องรัตนสายศาสตร์พอ
เรียกกุมารทองเลย ครับ
ทีนี้เอาทองมาหุ้มแล้ววิญญาณเข้าร่างไม่ได้ แล้วบอกโชคไม่ได้
อืม
ก็บอกให้ผู้ใหญ่ไปบอกเอาออกเอาออกก็จะได้ มีโชคมีอะไรบ้าง
ถึงว่าอยู่นี่อยากให้อยู่กับ แม่ทิพย์
ไม่ไม่อะกุมารทองนี่มันคนละอย่างมันมันคนละองค์อ่ะ
อืม
ก็ไปได้ไม่มีปัญหาเราไปก็ ซื้อได้มาได้
กลับได้มาได้
กลับได้มาได้ไม่มีปัญหาหรอก
โอ้
ไม่มีครับผมก็ให้เหมือนเดิมคร
แต่แต่ร่างนี่กระวนกระวายนะ
คัรับ
บ
กระวนกระวายอยู่ไม่ได้นะต้องมา
ผมก็ให้เหมือนเดิมครับ
อยู่ไม่ได้ถ้าไปแล้วอยู่ไม่ได้ถ้าถึงเวลากระวนกระวายก็ต้องมา เรื่องของเรื่องนะ
อืม
นี่เรื่องของเรื่อง
ถามดูว่าจะให้ให้ตรงๆไหมงวดนี้นะ
เพราะว่าตรง
เอฟซี ดูเยอะนะ
เพราะว่าตรง
อ๋อพ่อ พ่อว่าตรงเลย
แล้วก็ตรงเลยเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
โอ้
กลับเป็นหก
ไอ้ไข่เอ้ยกุมารทองเลย พ่อว่าตรง
เจ็บในเรื่องของบนนี่ไอ้หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้านี่
ตรงพ่อถามดู
ตรงไหม หนึ่งเจ็ดห้านี่ตรงไหม
ก็ผมให้แล้วอย่ามาซักผมครับ
รู้ว่าถ้าให้แล้วก็ถามว่าตรงไหม
ถามเอาเอาให้แน่ใจ
ไม่แน่ใจอะนะ
ครับครับครับ ก็ผมให้แล้วอ่ะ
รู้แล้วให้แล้ว
ให้แดง
ก็ใช้สติ
กลัวไม่ใช่กลัวไม่
สิครับ
กลัวไม่แม่นนะกลัวไม่แม่นนะ
ต้องแม่นเด้พ่อเราถามต้องแม่นเด้
ถ้าไม่ ก็ต้องเอากับผมสิครับถ้าไม่เชื่อผมก็ไม่ต้องเอากับผมสิครับ
ต้องแม่นแม่นน่ะ เชื่อ
เชื่อเนาะๆแมน
ต้องคุยกันบ้างนะเนาะ แหมต้องคุยกันไม่ให้คุยบ่
พ่อมาดูแลอยู่นี่เนาะ
ครับผม
ให้โอกาสกันไม่ใช่หรอก ไม่ให้คุยไม่ให้อะไรนี่ทำไมจะรู้ล่ะ
ก็ถ้าถ้าไม่เชื่อผม
มันคนอยู่อยู่คนละโลกไง โลกมนุษย์
ก็ผมเห็นอย่างนี้ก็ผมให้อย่างนี้แหละครับ
นั่นแหละก็ให้ก็ให้ถูกต้องเอาไปเสี่ยงดู
ครับผม
เราก็ ก็ต้องลงทุนอ่ะ ถ้าลงทุนไปก็ถูกมันก็ดีนี่ ได้ซื้ออะไรมาให้กินมาให้เล่นอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
อืม นี่ก็ซื้อรถมาเนี่ย
ถ้าถูกแล้วก็อย่าลืมซื้อชุดให้ผมนะครับ
ไม่อยากร้องเรื่องชุดเนี่ย
โอ้ไม่ เนาะพ่อเนาะ
ชุดอะไร สีอะไรชุดทหารหรือชุด
ชุดสวยๆครับไม่เอาชุดทหารครับเอาชุด
ผู้หญิงผู้ชาย
สวยๆครับชุดผู้ชายครับ
อ๋อชุดกุมารบ่
ครับผม
เออเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ก็ซื้อมาให้
ชุด
ถ้าเพื่อถูก
สวยๆครับผมผมอยากกินขนมด้วยครับขนมหวานครับ
อืม ขอให้ถูกให้ถูกหลายงวดทุกงวดไปที่ได้มาเต็มป่าเต็มอะไรเหมือนแตะก่อนอย่ากลัวนะถ้าเข้ามาอย่ากลัวนะ เดี๋ยวเข้ามาเยอะนี้อีก
ผมไม่กลัวหรอกครับ
เออ ตอนนั้นกลัวไม่อยากอยู่คนเยอะคนเยอะ
ผมไม่กลัวหรอกครับ
เออ จะกลัวทำไมอยู่ตรงนี้แล้วพื้นที่ของเรา กลัวทำไม
ถามคักๆเลยพ่อ
ถามเอาให้แน่ใจรถม้วนเนี่ย
ให้แน่หรอกอย่าให้แน่ถ้าไม่แน่ไม่มาหรอกทิ้งเลย
อืม เอาสามตัวเด้อเอาคักๆรถ
ไม่ดูแล ดูแลมาหลายปีแล้ว
ครับ
คุยกัน ตอนมายังไม่เคยรู้ว่าประมาณกับมาทางนี้แหละแต่ไม่คุย บางบางตัวเหมือนกันแหละ
อืม
เนี่ยเห็นแล้วอยากคุยเห็น คนนั้นน่ะเขาบอกว่ามาแล้วมาแล้วก็เออไปไปก็มา
โอ้ดีเนาะพ่อเนาะ
ได้มาถาม
ไอ้คนที่เลี้ยงวัวสองตัวเนี่ย
ครับ
ไปที่ไปเขามาครับคนไหนเอาคนที่เคยมาสามคน ก็เลยไปจะกินข้าวแล้วเมื่อกี้ ก็กินข้าวแต่วันลุง
อืม
มี
แต่ถาม
จะจะถามอะไรผมอีกครับ
เขาก็ถามเรื่องหวยที่ให้อ่ะมันจะถูก
ก็ผมให้แล้วไงครับ
กลัวจะไม่ใช่กลัวจะไม่แม่นอ่ะนะ
ก็ถ้าไม่เชื่อผมก็
ถามกันให้เพื่อความแน่นอนไง
ก็ก็ก็จะมาหาผมทำไมครับ
โอ้โหก็มาถามเราพูดกันว่าเออที่ให้เนี่ยมันจะแม่นไหมจะจริงไหม
ก็ผมเห็นอย่างนั้นครับ
รู้แล้วว่าให้ก็จะไม่แม่น
ก็ผมเห็นอย่างนั้นละครับก็ผมเห็นอย่างนั้นครับ
แม่นแม่นแท้ตัว แม่นแน่นอนนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแท้เนาะ
ก็ผมก็เห็นอย่างนั้นก็ผมก็บอกอย่างนั้นให้อย่างนั้นละครับ
เอาพ่อเขียนเลย
หนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าเนาะ
ครับ โอ้โหพ่อถึงกับเขียนเองพ่อเป็นคนดูแลศาล
ที่นี้นะครับทำความสะอาด
พ่อยัง
พ่อยันยง
นะครับอยู่บ้านลำดวน
แต่ใครจะตัวพ่อเด้อ
ศูนย์เก้าเนาะ
ครับศูนย์เก้า
เก้าศูนย์ค่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หกศูนย์เก้า โอ้โหท่านผู้ชมเลย
เลขนี้มีเปอร์เซ็นต์
โอ้
พ่อการันตีแล้วนะครับ
ถ้าไม่ล่างก็บุญ
ชัวร์มันบ่พ่อ
ชัวร์ เลขนี้ชัวร์
อืมพ่อพ่อลองชูเบิ่งพ่อ
ใส่กล่องมึงไอเอฟซี
โอ้ยกล้องเลยเนาะ
เลยมึง ครับ อ่ะ
โอ้ยลูก
ดูกับพ่อยันยงเลย
ลูกลูกอยู่กรุงเทพตรงนี้หน้าพ่อเนี่ย
เห็นแน่นอนของแท้เลยนะครับ
แน่นอน นะ ของแท้เลย
อย่างนี้ก็ได้
ได้ครับพ่อ
ประมาณทองให้กุมารทองถือว่า ถือ
กุมารทองถือได้ไหม
ครับผมครับผม
ถือเลยกุมารทอง
อ้าวกุมารทองถือให้ชัวร์แน่ๆ
ต้องคุยกันให้มันแน่นอน
เอาชุด
ชัวร์
ชัวร์เลยงวดนี้นะครับ พ่อยันยงเขียน
เองด้วยโอ้ยปังแน่ๆท่านผู้ชมปังแน่ๆ นะครับหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์หกศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์หกศูนย์เก้า
เก้าปัง
โอ้ยพอมาท่านเวลาพอดีเลยโชคดี
กลับด้วยเหรอ
ครับ
ไม่กลับตับเอง
ครับ
เหรอ
โอเค
ดีนะครับท่านผู้ชม
นะครับ
ปังแน่ๆนะครับ
ศูนย์มาแน่เป็นไปร่วมบนล่าง
ครับ
ครับ พ่อบอกว่าศูนย์มาแน่ พ่อชอบส่วนตัว
ลูกเพิ่มให้ไปทางหนึ่งนะ ลองลอง เลขนี้เคยออกแล้วแต่มันใหม่ แต่ไม่รู้จะออกหรือไม่ออก
เอ้า
ลุงหลุดไปหนึ่งงวด
น้องแม่ถือว่าน้องแม่ นั่นละนั่นละด้วยเลย
ตอนหกเก้าศูนย์ลุงลุงหลุด
โอ้ พ่อถามแล้วเขียนให้เองอีกทั้งสามตัวนะครับ
ก็จะมา
หกเก้าศูนย์ ศูนย์หกศูนย์เก้า
ถ้าถ้ามาอีกก็
ปังแน่ๆนะครับท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมปังแท้นะครับเฮงๆรวยๆนะครับเฮงๆรวยๆ
ปังปัง
โชคก้อนทั้งสี่หลาอยากได้อย่างที่กำลังมีเงินมีทองซื้อให้นะ
เอาคักๆปังๆเด้อ
เลขกันดูนะเปิดตาเปิดตาซิกมาน นี่เลข นี่เลขลุง
แม่นแท้บ่
ไปเลขไหนจะมา
ชี้ได้บ่
ไม่ทิ้งหรอกไม่ทิ้งหรอก
อืมเอาตรงนี้
ไม่ทิ้งหรอกดูแลตลอดจนกว่าชีวิตจะหายไป
โอ้
ครับผม
กับพ่อด้วยสาธุกับพ่อด้วย
ครับผมครับผม
เดี๋ยวมี เอฟ ซี มายังไม่ต้องไม่อดไม่ยากแล้ว
ขอให้
ขอเข้านะพ่อเนาะ
ขอให้เข้าเดี๋ยวจะไปพ่อ
ไปไปเรียกพ่อมาพาพูดเลย เอาให้มั่นใจงวดนี้อยากได้อะไร
ไม่รับ ไปตรงบ้านก่อนจะได้มา
อยากได้อีหยังเออกุมารทองอยากได้อีหยังในใจน่ะ
ได้นะจะอยากได้อะไรอีก
อยากได้อีหยังอีกของเล่นของกิน
ถ้าถูก ถ้าถูก
ถ้าถูก
ก็ผมก็บอกให้ไงครับอยากได้ชุดอยากได้ชุด
ชุด ไอ้เรื่องของกินน่ะผลไม้
ของกินก็
ขนมหวานอะไรนี่
ใช่ของขนมหวา
เขาจะได้ซื้อมา
นผลไม้
ถ้ามาก็ได้ซื้อมา
น้ำอะไรบริวารอยู่นี่ก็มีครับ
เข้าใจอยู่มันมันมีอยู่แต่ว่าเขามีน้ำใจว่าซื้อมาฝากไงขนมผลไม้เงาะทุเรียน
ครับผมครับผม ครับ
กินทุเรียนเป็นไหม
เป็นครับ
เป็นเหรอ
ครับผม
เงาะอ่ะ
เป็นครับ
กินได้หมดเด็กเขากินได้หมดแล้วพ่อ
ลำไย เออธรรมาก็มีไม้ติดมือไว้ด้วย
ได้พ่อได้
เรื่องการบอกโชคบอกอะไรเรามาพูดแต่ปากเปล่า
ถ้าได้โชคใหญ่ โชคดีนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้พ่อยันยงนะครับ
มาถามด้วยตัวเองเลยค่อนข้างมั่นใจนะครับ ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ซี เอ็ม ซี หนึ่งเจ็ดห้า
ออกออกได้แล้วมานานแล้วออกจากร่าง
หกศูนย์เก้าศูนย์นะครับ
ครับผมครับครับครับผมครับผม
ไป อืมนานแล้วอืม
ผมก็จะถอยนะครับผมจะให้
อืม
ถอยให้ล่างนะ ครับผมขอให้นั่งนะครับ
อืม ไปเลยนะ ชื่ออาจารย์ทิพย์
ครับ